ททท.ส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีชุมชนสร้างเส้นทางการท่องเที่ยวใหม่สัมผัสวิถีชาวประมงชาติพันธุ์อุลักราโวยที่อาศัยอยู่ตามแนวชายทะเลบริเวณแหลมตุ๊กแกนะคะเพื่อเปิดพื้นที่ใหม่ให้กับชุมชนค่ะ ชุมชนชาวประมงอุรักลาโวยบนแหลมตุ๊กแกอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนี่เป็นหนึ่งใน7เส้นทาง Green Travel จังหวัดภูเก็ตนะคะก็เป็นเส้นทางท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำก็ได้รับการส่งเสริมการท่องเที่ยวเรียนรู้ร่วมกับชุมชนในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่นักท่องเที่ยวต้องอยู่ในภูเก็ต 14 วันค่ะก็เลยต้องมีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลาย นายพงษ์ธีระบัวเพชรอาจารย์ประจำคณะเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตหนึ่งในผู้วิจัยทางทะเลระบุว่า ชุมชนชาติพันธุ์แห่งนี้มีความเก่าแก่และเชื่อมโยงกับชาวมอร์แกนที่จังหวัดที่หมู่เกาะสุรินทร์และเกาะหลีเป๊ะนะคะก็มีวัฒนธรรมการประมงเป็นของตัวเองซึ่งนักท่องเที่ยวกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูงให้ความสนใจรูปแบบการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราขยับตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นตัวหนึ่งที่จะพลิกเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับแล้วเรามองถึงฐานรากของชุมชน เพราะฉะนั้นจริงชาวเลคือกลุ่มที่จะนำมาซึ่งอาหารนะครับการเป็น gastronomy ของภูเก็ตเนี่ยเราต้องดูอาหารพื้นถิ่นนะครับพืชที่อยู่ในพื้นที่อาหารทะเลที่อยู่ในพื้นที่หรือสิ่งต่างๆพวกนี้มันคือแนวทางการท่องเที่ยวที่กระแสโลกกำลังเริ่มมองหา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถขยับกลุ่มพวกนี้ได้ นะครับเราก็สามารถที่จะพัฒนาการท่องเที่ยวในกลุ่มนี้ได้เลยครับผม
นางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์รองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ร่วมกับคณะหอการค้าไทยเดินทางทดสอบสินค้าและบริการท่องเที่ยววันเดียวเที่ยวภูเก็ต Amazing ยิ่งกว่าเดิมซึ่งเป็นเส้นทางท่องเที่ยวแบบคาร์บอนต่ำนะคะแล้วก็มีการทำกิจกรรมท่องเที่ยวเรียนรู้ร่วมกับชุมชน อย่างเช่นการเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวมอแกนและอุรักลาโวยที่อาศัยอยู่ตามแนวชายทะเลการชิมอาหารที่ใช้วัตถุดิบจากท้องถิ่นที่ได้รางวัลระดับมิชลินและการทำกิจกรรม CSR เก็บขยะตามแนวป่ากงกลางและปล่อยลูกปลากระพงและลูกปูม้าเป็นต้นค่ะ